วันที่ 2 จ้า อันนี้เป็นของฝาก ของฝากจากผู้เฒ่าอยู่นี่เนาะจ้า หมากบก หรืออัลมอนด์อีสาน แล้วก็หอยกาบ เนื้อมันที่แกะออกเนาะจ้า เฮาเอาเปลือกไปใช้ประโยชน์แล้วเฮาเอาเนื้อมันตากไว้ ไว้ถ้ากิน กับแกล้มชั้นเลิศจ้า วันนี้วันที่ 2 ยังบ่ทันได้บักหอย บ่ทันได้ลงเลย เพราะว่ายังเช้าอยู่ แล้วอากาศก็เย็น 21 องศา หนาวจ้า อันนี้เป็นบักหอยที่ได้มื้อวาน สองสอบ สามสอบ กับอีกเปาะหน่อยหนึ่ง สี่สอบพุ้นกับอันทางใน ตอนนี้เฮ็ดกับข้าวถ่า ส่วนคุณณัฐพงษ์นั่นลงไปอยู่มูลแล้วจ้า โอ้ย เก็บหอยดำๆ อยู่หั่น ที่เห็นเป็นดำๆ น้อยๆ นี่ นี่เลย ดำๆ น้อยๆ บักหอยเบิดเด้หั่น อยู่ใต้สะพาน ลมวี แม่นไปเลยจ้า น้ำมูลแห้งขอด อันนั้นคือเป็นแอ่งที่เลิก ตัวนี้จะเป็นแอ่งที่งอเข้ามาในนี้ หอยจะอยู่ในนี้ ลงไปพู้น พู้นน่ะ นก เห็นบ่ นกมากินบักหอย น่ะจ้า นกมากินหอยเด้นั่นน่ะ นั่น พู้น แล้วก็เป็นแอ่งโค้งงอเข้าไป ดำๆ นั่นแม่นเบิดเด้นั่นน่ะ เปลือกหอยที่นกกินไว้ ซูมเอา สุดได้ส่ำนี้ พู้น อ้ายลาวเก็บอยู่ อันนี้เฮาจอดรถอยู่เทิงๆ ทำกับข้าวรอ กินข้าวแล้วก็สิได้ลงไปเก็บซอยกัน อันนี้ก็นกกินไว้ แม่นเบิดเด้นั่นน่ะ เต็มหาดเลย นี่ อันนี้คือลักษณะที่สวย อันนี้งามพอดี คนละฝั่ง หนึ่งกะละมัง สอง อันที่สามยังบ่เต็ม เก็บมาจากโน่นนั่น โน่นนั่น อีกหลายโน่น ได้สามกะละมัง ได้มาแล้วก็มาล้างก่อน ผลงานวันนี้ อยู่นี่เก้าสอบ อยู่พู้นอีก บ่ทันเอาขึ้นจากน้ำกะละมังหนึ่งกับอีกสี่สอบครึ่ง นี่จากหว่างนั้นเก้ากระสอบ อยู่ในนี่อีกสี่ เอาไปแล้วหนึ่ง บาดนี้ในกะละมังอีก เบิ่งว่าในกะละมังจะได้จักกระสอบ งานวันนี้ 15 กระสอบ สอบที่ 15 เอาเปาะ <sighs> หายเหนื่อยเลย มื้อนี้หา 1 ชั่วโมง ได้สามกระสอบ สี่กระสอบกับอันอยู่เทิงรถ อันนี้เอาขึ้นมาไว้แล้ว เทิงรถอีก โอ้ หอยกะหลาย นกกะหลาย นกเป็นพันๆ ตัว อยู่โน่นพุ้น อยู่โน่นนั่น นี่หน่อยต้องมองอยู่ หอยกะหลาย นกกะหลาย แดดฮ้อน ได้มาจอดรถอยู่ข้างทาง